ธุรกิจนะครับที่ต้องมีการปรับตัวไปสู่ New Normal สิ่งต่างๆ วิธีการทำงานของสถาบันการเงินก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ธนาคารเองผมคิดว่าโดนกระทบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ FinTech หรือ Disruption หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเดินภารกิจที่ตอบสนองนโยบายของรัฐ แล้วก็ดูแลกลุ่มที่ด้อยโอกาสเราเรียกว่า Social Development Banking ดังนั้นการปรับตัวในครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้การปรับตัวในการทำธุรกรรมทางการเงิน การทำธุรกิจธนาคารหรือสถาบันการเงินจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆวิธีการทำงานของสถาบันการเงินก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือเรียกว่า Digital Banking มากขึ้นนะครับเป็นการทำธุรกิจออนไลน์มากขึ้น ธนาคารออมสินตอนนี้ก็มีการปรับตัวอย่างมากเลยนะครับสมมุติเราปล่อยสินเชื่อรายย่อยเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราปล่อยสินเชื่อประมาณหนึ่งล้านรายนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเอาเฉพาะสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้มีอาชีพอิสระก็ประมาณสองล้านกว่ารายแล้วก็กลุ่มผู้มีมนุษย์ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่กู้ได้รายละ ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็จำนวนประมาณสัก สี่ห้า แสนรายสองประเภทรวมกันก็สองล้านห้าแสนรายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นการทำงานแบบปกติเราก็คงใช้เวลาประมาณสองปีครึ่ง ก็คิดว่าประชาชนก็คงจะตำหนิธนาคารออมสินเป็นอย่างมากเลยว่าปัจจุบันประชาชนเดือดร้อนรอเงินเยียวยาซึ่งก็มีเงินเยียวยา ห้าพัน นะครับส่วนเราจะเป็นเงินกู้นะครับ หนึ่งหมื่น กับ ห้าหมื่น บาทดังนั้นเนี่ยเราคงต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนซึ่งแปลว่าเราจะต้องทำงานเร็วขึ้นหรือมากขึ้นถึงยี่สิบเท่าตัวดังนั้นการใช้วิธีการแบบปกติคงจะไม่สามารถรองรับได้เราก็จะเป็นการ สมัครทางออนไลน์นะครับแล้วก็พิจารณาในลักษณะของการ pre-approve ให้ได้ก่อนที่ประชาชนจะมาส่งใบสมัครหรือส่งเอกสารให้กับธนาคารเราก็มีการปรับตัวโดยการทำสินเชื่อออนไลน์ แล้วก็เชื่อว่าธุรกรรมอื่นๆก็จะตามมานะครับโดยที่เปิดบัญชีทางออนไลน์ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะครับกฎหมายก็เริ่มที่จะยอมรับในการใช้ Face Recognition หรือว่าการใช้สแกนลายมืออะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อยืนยันตัวตนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปสาขาหรือธนาคารจริงๆธนาคารเองเนี่ยก็มีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเราเรียกว่า ซูโม่นะครับเป็นแบบแท็บเล็ตหนึ่งตัวสามารถเดินไปเปิดบัญชีที่ไหนก็ได้ คนหนึ่งคนเทียบเท่าเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์ที่สาขา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานึกภาพนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสาขาเลยก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากธนาคารออมสินเองเนี่ยเรามีภารกิจอื่นๆนอกเหนือจากธุรกรรมทางการเงินนะครับ เรามีภารกิจที่รัฐบาลให้เราดูแลผู้มีรายได้น้อย ผู้ที่เป็นกลุ่มด้อยโอกาสในสังคมไทยนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่มา ต้องพึ่งพาอาศัย สถาบันการเงินของรัฐ ซึ่งธนาคารออมสินก็จะเป็นหลักในการที่จะช่วยดูแลคนกลุ่มนี้ ดังนั้นการปรับตัวในครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้การปรับตัวในการทำธุรกรรมทางการเงิน การทำธุรกิจธนาคารหรือสถาบันการเงิน จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เกิดขึ้นกับทุกธุรกิจนะครับที่ต้องมีการปรับตัวไปสู่ New Normal นะครับ ซึ่งก็คือพฤติกรรมคนจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นธุรกิจที่จะอยู่รอดได้ ตอนนี้ต้องศึกษาแล้วว่าธุรกิจเรา จะรองรับกับสถานการณ์พฤติกรรมของประชาชนที่เปลี่ยนแปลง ไปอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ท่านอยู่รอดได้นะครับ ธุรกิจปัจจุบันนี้ก็จะ มีการทำให้ตัวเองเล็กลงนะครับ คือ scale down ตัวเองลงมาลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น อย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับเรามีการ work from home บางครั้งเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพเลยนะครับว่าบางแผนกหรือบางฝ่ายเนี่ยไปทำงานที่บ้านได้หมดเลย ธุรกิจก็ยังเดินต่อไปได้ แปลว่าเอ๊ะไม่จำเป็นต้องมีบุคคลเหล่านี้ ก็สามารถเดินธุรกิจต่อไปได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยธุรกิจมีการปรับกระบวนการทำงานแล้วเนี่ยก็จะใช้คนน้อยลง ใช้ระบบมากขึ้น ใช้ระบบหุ่นยนต์ ใช้ เอ ไอ ในการตัดสินใจ ใช้ระบบดิจิทัลในการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆเนี่ยจะทำให้คนมีการปรับตัว และคนที่ปรับตัวได้ช้า หรือใช้ต้นทุนที่แพงกว่าคนอื่นเขา ก็อาจจะอยู่ไม่ได้ ผมคิดว่านะฮะธุรกิจจะมีการปรับตัวว่าไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจที่ใหญ่ และมีกำไร แต่เป็นธุรกิจที่เล็กและมีกำไร อันนี้ผมว่าสำคัญกว่าในการที่จะอยู่รอด ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าธนาคารมีไซส์ สองล้านล้าน มีกำไร สองหมื่นล้าน ยกตัวอย่างนะครับ ถ้ามีไซส์แค่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แล้วมีกำไร สองหมื่นห้าพัน คุณจะเอาอะไร เมื่อเอา ไซส์เล็กๆ แล้วมีกำไรมาก หรือมีกำไรเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนแล้วสูงขึ้นนะครับ โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลงนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่ที่สุดในโลก ไม่จำเป็นต้องใหญ่ที่สุดในประเทศ ไม่จำเป็นต้องมีคนมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวคิดต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ธนาคารเองผมคิดว่าโดนกระทบอยู่แล้ว ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ FinTech หรือ Disruption ในวงการธุรกิจธนาคารหรือสถาบันการเงินล้วนแล้วแต่ทำให้ธนาคารมีคู่แข่งมากขึ้นมีรายได้ลดลงนะครับดังนั้นการปรับตัวของธนาคารจะเห็นว่าเขาใช้วิธีการลดต้นทุน การลดต้นทุนปิดสาขาลดพนักงาน ลดบริการที่ไม่ได้กำไรออกไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมาถึงข้อจำกัดที่มีอยู่แต่การถ้าเรายอมรับในหลักเกณฑ์แบบนั้นเราก็จะ เล็กลงทั้งสองขาทั้งขนาดแล้วรายได้แต่ถ้าเราไม่ยอมรับเราจำเป็นจะต้องไปหาธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้ใหม่ๆเพื่อรองรับกับผลกระทบต้นทุนที่เกิดขึ้นแล้วมีกำไรมากขึ้นจากรายได้ใหม่ๆอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางรอดของสถาบันการเงินมากกว่าการที่จะ scale down อย่างเดียวนะครับ ธนาคารออมสินได้วางยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ของธนาคารออมสินในการเดินในช่วง สี่ห้า ปีอนาคตนี้ซึ่งจริงๆเราเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับโดยทำคู่ขนานไปตั้งแต่ธุรกิจแบบเดิมๆเราเรียกว่า traditional banking ซึ่งก็ยังเดินต่อไปได้แบบเดิมพาคนไปที่ยังต้องการใช้บริการที่สาขาต้องติดต่อกับคนเราก็ยังมีให้ให้ได้ใช้บริการแต่เราก็พยายามบริหารจัดการให้ลดต้นทุนลงเพื่อเพิ่มรายได้กำไรมากขึ้นหลังจากนั้นก็ผลักคน มาอยู่ที่ Digital Banking ก็มาใช้ระบบของ Digital Banking ซึ่งประกอบด้วย Mobile Banking Internet Banking แล้วก็อื่นๆที่เราสามารถใช้ระบบในการติดต่อมากกว่าต้องใช้คนนะครับเราก็สามารถ transform มาเพื่อลดต้นทุนแล้วก็บริหารจัดการแล้วก็พยายามออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีรายได้อย่างเช่นตอนนี้เรารู้แล้วว่าสินเชื่อออนไลน์เนี่ยจำเป็นมากในการที่จะทำเรื่องของการทำธุรกิจที่เป็นแมสหรือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเดินภารกิจที่ตอบสนองนโยบายของรัฐแล้วก็ดูแลกลุ่มที่ด้อยโอกาสเราเรียกว่า Social Development Banking อันนี้ก็จะเป็นการดูแลเพื่อสังคมซึ่งก็ลงตัวสำหรับธนาคารออมสินแล้วก็สามารถฝ่าฟันวิกฤตออกไปได้รวมทั้งไม่จำเป็นต้องลดคนหรือลดสาขาซึ่งเป็นจุดให้บริการประชาชนซึ่งเราอาจจะทำงานมากกว่านั้นในการที่จะรับฝากแล้วก็ปล่อยกู้เท่านั้นเราจะทำธุรกิจมากกว่านั้นซึ่งก็จะมีธุรกิจที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับจากการที่เราคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆนะครับเช่นเราทำตอนนี้ก็ขายเป็น Digital Insurance ขายประกันผ่านออนไลน์นะครับทำธุรกิจหลักทรัพย์ผ่านออนไลน์ซึ่งเราก็จะมีพันธมิตรใหม่ๆ เหล่านี้เข้ามาร่วมมือกับเราเราก็จะสร้างรายได้จากธุรกิจใหม่ๆที่เป็นธุรกิจออนไลน์ได้มากขึ้นนะครับ